สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องใหม่พารวย มื้อนี้ใหม่ก็จะมีแนวทางฮานอย หรือว่าหุ้นของคุณพ่อลึกลับมาฝาก เอฟ ซี เนาะค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมด เพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆ แนวทางเด็ดๆ จากทางช่องใหม่พารวยเนาะค่ะ เดี๋ยวใหม่จะให้เบิ่งเนาะค่ะสำหรับแนวทางฮานอยของคุณพ่อลึกลับวันที่ สิบสาม เดือนธันวาคมพศหกสี่เนาะค่ะ จะได้ตัวใดก็รอมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยจ้า นี่เนาะค่ะก็เป็นสำหรับแนวทางฮานอยหรือว่าหุ้นของคุณพ่อลึกลับเนาะค่ะ วันที่ สิบสาม เดือนธันวาคมพศหกสี่เนาะค่ะ เลขวิ่งก็จะมี สองกับแปด เลขสามตัวก็จะมี สองห้าแปด เก้าหกเจ็ด สี่ศูนย์หนึ่ง นี่นะคะก็เป็นสำหรับชุดสามตัว ชุดสองตัวก็จะมี สองห้า สองเก้า สองสี่ แปดสอง แปดห้า แปดเก้าเนาะค่ะ สำหรับตัวเน้นก็จะมี เก้า หก เจ็ด สองห้า สองสี่ แปดเก้าเนาะค่ะสำหรับ ตัวเน้นเนาะค่ะ ถ้า เอฟ ซี มักก็ ลองพิจารณาเมืองเนาะค่ะ ช่องเราจัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ไม่ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เขามาเป็น กำลังแรงใจให้กับช่องใหม่พารวยเนาะค่ะ ถ้าบ่มี เอฟ ซี กะบ่มีใหม่ในมือนี้เนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ ถ้าบ่มี เอฟ ซี กะบ่มี ใหม่พารวยเนาะค่ะ ใหม่ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เขามาติดตามและรับชม ช่องใหม่พารวยเนาะค่ะ บ่ถืกบ่ผิดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านด้วยเนาะค่ะ ใหม่ก็ดีใจเนาะค่ะสำหรับ เอฟ ซี ที่เขามาติดตาม ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนมาคลิปนี้ใหม่ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อจะมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไป หาแนวทางเด็ดๆมาฝาก เอฟ ซี เนาะค่ะ นี่เนาะค่ะสำหรับ แนวทาง ใหม่ก็ได้เอามาฝาก เอฟ ซี แล้วเนาะค่ะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดยังบ่ทันกดติดตามกดติดตามไว้เนาะค่ะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเนาะค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่อง ใหม่พารวยเนาะค่ะ เดี๋ยวใหม่จะให้เบิ่งอีกสำหรับ แนวทางฮานอยของคุณพ่อลึกลับเนาะค่ะ นี่นะคะสำหรับแนวทางฮานอยของคุณพ่อลึกลับนะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดมาคลิปนี้ไม่ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะค่ะ เพื่อจะมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปหาแนวทางเด็ดๆมาฝาก เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้ไม่ก็ขออนุญาต จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ